ฟันธงดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำปีพุทธศักราช 2557 ครับ ปีนี้ดวงชะตาชาวราศีเมษ ถือว่าเป็นปีแห่งการพ้นเคราะห์โพยภัย เป็นฟ้าใหม่ของดวงชะตาของชาวราศีเมษฟันธงครับ เป็นปีที่อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีโคจร ได้ตำแหน่งที่ดีคือเป็นประทุมเกณฑ์โดดเด่นที่สุดในรอบ 12 ปี เสาและราหูกำลังโคจรพ้นดวงชะตาราศี ตั้งแต่ประมาณกลางปีจนถึงปลายปีจะพ้นเหตุเพศภัยนานาประการครับเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงการงานครั้งยิ่งใหญ่จะมั่นคงและเจริญก้าวหน้า ขอให้กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงใครทำการเกษตรต้องระมัดระวังจะเสียหายใครเป็นดารานักแสดง จะมีชีวิตที่โกอินเตอร์รุ่งโรจน์มีชื่อเสียงฟันธงครับ ดาวการเงินของชาวราศีเมษได้แก่ดาวศุกร์โคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วตลอดทั้งปี อาจจะสะดุดบ้างในช่วงประมาณต้นปีมกราคมกุมภาหลังจากนั้นชาวราศีเมษจะมีเงินเป็นกอบเป็นกำเป็นปีที่สามารถก่อร่างสร้างตัวก่อร่างสร้างตนมั่นคงร่ำรวยฟันธงครับ ปีนี้ต้องตรวจสุขภาพตลอดทั้งปีตรวจใหญ่มีโรคภัยไข้เจ็บอันใดจะเจอหมอดีต้องระวังโรคกระดูกและฟันต้องรีบตรวจและซ่อมอย่างฉับพลันอุบัติเหตุก็ประมาทไม่ได้เป็นอันขาดตลอดทั้งปีครับเรื่องของความรักเป็นปีที่จะมีจุดลงตัวและลงเอย ใครที่คบกันมาแบบทู่ซีจะถึงจุดจบและจากเลิกและพลัดพรากฟันธงครับ แล้วให้สังเกตให้ดี คุณที่อยู่ในราศีเมษจะได้คู่รูปร่างหน้าตาดีและในปีพุทธศักราช 2557 ใครยังเป็นโสดจะได้คู่จากการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนหรือประสบพบเจอคู่จากการทำงานแล้วได้เกื้อกูลกันจนเห็นอกเห็นใจตกลงปรงใจครองคู่และสมหวังสมปรารถนาชาวราศีเมษในปีนี้ ต้องไปกราบสักการะหลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์หรือไปกราบสักการะหลักสะดือเมืองณวัดพระธาตุหริภุญชัย ไปผูกผ้าแพรสามสีอธิษฐานตั้งหลักในชีวิตเพื่อเป็นมหามงคลฟ้าใหม่แห่งดวงชะตาร่วมบุญซื้อที่วัดเจ้าอามวัดพระเจ้าตากสร้าง เพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมกลางกรุงเป็นมหามงคลค้ำจุนเกื้อกูลต่อดวงชะตาชาวราศีเมษตลอดปีพุทธศักราช 2557 ครับ
ขอบคุณครับ